ฝน ธนสุนทร ไม่ลืมบ้านเกิด ตั้งใจเก็บไว้ตลอดชีวิต ดังแต่ไม่ลืมตัว มีวันนี้ได้เพราะบ้านหลังนี้ ฝน ธนสุนทร กับบ้านเกิดที่รักษาไว้ยิ่งชีวิต เปิดชีวิตลูกทุ่งสาวเสียงดี ฝน ธนสุนทร ก่อนจะเดินทางมาถึงจุดที่มีชื่อเสียง มีบ้านหลังงาม มีรถหรูขับ พ่อแม่อยู่สุขสบายนั้นย้อนกลับไปชีวิตเธอต้องต่อสู้ดิ้นรนเป็นอย่างมาก ถึงขั้นอดมื้อกินมื้อ เคยเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ทั้งน้ำตา บอกให้อดทน เธอจะสร้างฝันให้เป็นจริงให้ได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของฝน ธนสุนทร เธอได้เล่าผ่านรายการ Club Friday Show ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า โดยบอกว่าครอบครัวของเธออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ทั้งหมด สิบ ชีวิต รายได้หลักมาจากคุณปู่ที่เป็นหมอดู ได้เงินวันละ สองร้อย บาทพ่อถีบสำล้อได้เงินวันละ ยี่สิบ บาท แม่ขายของได้เงินวันละ ห้าสิบ บาท นอกจากนี้ ฝน ธนสุนทร ยังได้บอกอีกว่าหากเธออยากได้ของเล่น เธอจะไปคุ้ยกองขยะหาเศษตุ๊กตาเก่าๆที่เขาทิ้งแล้วเก็บเอามาเล่น ฝนยังได้เล่าต่ออีกว่า เธอไม่เคยน้อยใจอะไร แต่กลับกลายเป็นบททดสอบให้ตัวเองต้องฮึดสู้ เพื่อให้ได้เหมือนคนอื่นเขาทั้งนี้ ฝน ธนสุนทร ได้เล่าถึงช่วงจังหวะชีวิตของเธอหลังจากได้เดินทางเข้ามากรุงเทพ และได้เป็นนักร้อง ซึ่งเธอบอกว่าตัวเองเริ่มต้นจากการเป็นนักร้องสตริง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีใครจ้างงาน ไม่มีรายได้ส่งไปให้ครอบครัวที่ต่างจังหวัด จนเธอถึงกับร้องไห้หนักมากให้กับโชคชะตา หลังจากที่ได้รับรู้จากน้องว่า พ่อแม่ต้องหันไปเก็บขยะขายเพื่อประทังชีวิตอีกครั้ง ฝน ธนสุนทร ได้เขียนจดหมายทั้งน้ำตาบอกพ่อและแม่ว่า ขอให้อดทน เธอจะสู้ให้ถึงที่สุด และจุดเปลี่ยนของฝน ธนสุนทร ทำให้ก้าวมาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ประสบความสำเร็จ เธอเล่าว่ามีงานจ้างให้ไปร้องเพลงแต่ก็ไม่มีใครสนใจ แต่พอเธอเปลี่ยนเป็นร้องเพลงลูกทุ่ง ได้นำเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์มาร้อง ปรากฏว่าทุกคนร่วมร้องและสนุกไปกับโชว์ของเธอและนั่นคือจุดเปลี่ยนให้เธอกลายมาเป็นฝน ธนสุนทรในวันนี้ ฝน ธนสุนทรเผยภาพบ้านหลังแรกที่จังหวัดอุดรธานี ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา แต่ยังคงเก็บรักษาไว้เป็นความทรงจำ เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถสำหรับนักร้องสาวเสียงหวานฝน ธนสุนทร กว่าจะมีชีวิตสุขสบายแบบทุกวันนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอสู้ชีวิตทำงานแบ่งเบาภาระพ่อแม่ตั้งแต่เด็กอาทิเก็บผักไปขาย รับจ้างซักผ้ารีดผ้า เอาขนมไปขายที่โรงเรียน รวมทั้งปั่นจักรยานส่งหนังสือพิมพ์ อะไรที่เป็นเงินได้เธอเอาหมด จนตอนนี้เธอกลายเป็นนักร้องขวัญใจแฟนๆ เรียกได้ว่างานรัดตัวทั้งพิธีกร รวมถึงยังเป็นกรรมการประกวดร้องเพลงต่างๆมากมาย ล่าสุด สาวฝนเคลียร์คิวกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี โดยเธอนั้นสวมผ้าถุงสวยเรียบไปร่วมงานทำบุญที่วัดคำชะโนด งานนี้ไปถึงบ้านทั้งที เจ้าตัวจึงโพสต์ภาพบ้านหลังเก่าที่เธอเคยอยู่ตั้งแต่เด็ก เป็นที่ที่รวมความทรงจำต่างๆของเธอ ซึ่งยังคงเก็บไว้เหมือนเดิม พร้อมระบุข้อความว่า บ้านเกิดที่อุดรค่ะ ยังคงรักษาสภาพความทรุดโทรมไว้ดังเดิม อีกไม่นานคงจะได้ขึ้นเป็นโบราณสถานแล้ว ฮ่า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  ภูมิใจนะ ทำเอาแฟนๆต่างพากันเข้ามากดไลค์ ดูแล้วคิดถึงบ้านที่ต่างจังหวัดของตัวเองกันเป็นแถว